มาต่อกันที่ อี พี สอง นะคะ กับมินพาพิชิตภูกระดึง หลังจากที่เราเตรียมพร้อมทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมแบกเป้ เริ่มต้นการเดินทางด้วยประตูทางเข้านี้เลยค่ะ โดยจะมีการโชว์บัตรที่เราซื้อตอนแรกด้วยนะคะ ถ้าไม่โชว์เขาอาจจะไม่ให้เข้าก็ได้นะคะ เพราะมินเคยทำหายแต่โชคดีที่เคยถ่ายรูปเก็บไว้ ทางเจ้าหน้าที่เลยอนุญาตให้เราเข้าไปได้ค่ะ เดินมาได้ประมาณ แปดร้อย เมตรก็ถึงปางกกค่ะ เดินไปอีก สองร้อย เมตรอีกนิดก็ถึงซำแฮก ซึ่งถ้าเกิดหิวข้าวหิวน้ำระหว่างทางก็สามารถแวะซื้อของได้ และนั่งพักผ่อนได้ค่ะ วิวสวยมาก ส่วนของมินนะคะก็จะเลือกกินเป็นแตงโม โอ้โห สดชื่นเย็นมาก ชื่นใจมาก มีของขายเยอะมากเลยนะคะ ก็คือสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลย เมื่อพักผ่อนจนพอใจก็เดินกันต่ออีก เจ็ดร้อย เมตร ก็จะถึงซัมบอน ว้าไปอีกประมาณ สามร้อยหกสิบ เมตร ก็จะถึงซัมกกอก ซึ่งตอนที่มินเดินนะคะ ก็เริ่มรู้สึกเจ็บเท้า เพราะว่าตอนนั้นมินใส่รองเท้าพื้นยางสีเขียว ซึ่งคิดว่าจะกันลื่นตอนเดินป่าได้ แต่ลืมคิดไปว่ามันอาจจะกัดเท้าเราได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปซื้อรองเท้าเดินป่าโดยเฉพาะดีกว่าค่ะ เพื่อ support เท้าของเราให้เดินระยะไกลต่อได้ ซึ่งถ้าเท้าของเราเจ็บขึ้นมาเนี่ย ก็จะเริ่มเดินไม่สนุกแล้วค่ะ ได้แต่บอกตัวเองว่าต้องสู้ ต้องพิชิตภูกระดึงให้ได้ แล้วก็ไปกันต่อ และแล้วเราก็มาถึงพล่านพานแปรกันแล้วค่ะเดินไปอีกประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เมตรก็ถึงซำกกว่า ว่า ว่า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 อ่าสักว้าค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดที่มีของขายแล้วก็สามารถพักผ่อนชมวิวได้ เดินไปอีกประมาณ สี่ร้อย เมตรก็ถึงซำกกไผ่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ แต่ละคนสภาพขาเริ่มสั่นแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงซำกกโดนในสภาพที่อิดโรยแล้วค่ะ เหนื่อยๆแบบนี้ต้องเติมกำลังหน่อยค่ะกะเพราหมูกรอบต้องเข้าแล้วค่ะ ถ้าไม่เข้านี่ก็กางเต็นท์นอนตรงนี้ไปเลยอะค่ะเอาละค่ะ energy ของเรากลับมาแล้วหลังจากเติมพลังทำธุระส่วนตัวทาลิปเสร็จเรียบร้อย เราก็มาติดแกรมกันต่อและเดินกันต่อเลยค่ะ และเราก็เพิ่งมารู้นะคะว่าเราเดินมาได้ สี่ กิโลเมตรแล้ว โอ้โห เห็นป้ายแล้วค่ะ อ่อนเลยค่ะ และเราก็สู้ชีวิตกันต่อมาจนถึง สี่ร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ มาถึงซำแคร่ค่ะเออเห็นทางแล้วอยากกลับบ้านเลยค่ะ เพลงของพี่เบิร์ดต้องเข้าแล้วค่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ แต่พอนึกถึงทางกลับก็ขึ้นต่อดีกว่าค่ะ หลังจากถึงซำแคร่นะคะ จากนี้ไปจะเป็นทางชันของจริงแล้วค่ะ อีก หนึ่งพันสามร้อย เมตรก่อนถึงหลังแป ซึ่งจะเป็นจุดสุดท้าย ไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าทางชันอันตรายไม่ถือกล้องดีกว่าค่ะ และแล้วเราก็มาถึงหลังแปกันแล้วค่ะ ที่จะมีป้ายครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึง มินทำสำเร็จแล้วค่ะ มินมาถึงแล้ว แต่ยังค่ะ ยังนะคะ เรายังไม่ถึงนะคะ หลังจากที่เราเดินกันมา ห้า กิโลเมตร จริงๆ แล้วเราต้องเดินไปอีก สามจุดแปด กิโลเมตร เพื่อที่จะไปถึงจุดกลางเต็นท์ จุดพักผ่อนของเราจริงๆ ค่ะ และนี่แหละค่ะ ถึงแล้ว จุดกลางเต็นท์ของเราที่เราจะใช้นอนในวันนี้ และทุกๆคนจำศาลาพวกนี้เอา